สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้บ่ได้ถ่ายตอนเก็บให้เบิ่งนะจ้า สิมาถ่ายตอนตัดขาเด้อบัดนี้ ตอนเก็บนั่นย่านฝนตกเทิงไปผู้เดียว ฟ้าวๆแน่เทิงงาไม้เทิงน้ำก่อหัว เบิ่งนะจ้ามีแต่ดอกงามๆอุปุอยู่โอ้ยพี่น้อง มื้อนี้วันที่วันที่เท่าใดก่อน วันนี้มื้อนี้วันที่สิบสอง พี่น้องเบิ่งดอกโอ้ยว่ามันเห็ดผึ่งฝรั่งละเบิ่งเนี่ย นี่คักนี่นี่อันนี้ตัดขามาแล้วจ้ะ มันจะมีส่วนที่ตัดกับบ่ทันตัดนะจ๊ะอันที่บ่ทันตัด <coughs> ดินพัดอันที่บ่ทันตัดแสดงว่าฝ่าว ฝ่าวหลาย เบิ่งเนี่ยพี่น้องดอกหนาๆใหญ่ๆยังแข็งอยู่เลยนี่ นี่ปลอดสารนอนเจาะ ยังแข็งๆอยู่จ้ะ เบิ่งพูนะ เว้ยบ่แม่นธรรมดาเลยพูด พูดแต่ละดอกงามคักมื้อนี้ งามพี่น้อง งามอีหลี ไปผู้เดียวเก็บผู้เดียวจ้ะบ่มีหมู่มื้อนี้ลูกชายไปโรงเรียน นี่ไปเบิ่งนี่ งามอยู่เด้พี่น้องมาเบิ่งตอนตัดเนาะจ้ะเดี๋ยวมื้อหน้าค่อยเบิ่งกันตอนเก็บ งามคัก มาจ้ะมาเบิ่ง ตัดขากัน ฟ้าวหลายยันทั้งยันฝนตก แล้วก็ไปคนเดียวด้วยไปคนเดียวนะมานหมานพี่น้อง ไปกับหมู่เลยกับฟ้าว บ่ทันได้ล้างมืออยู่เด้อเล็บดำปื้อๆ ดอกสวยงามมากพี่น้อง ตรงนี้มึงนี่ เสียงพัดลมว่าแม่นเสียงฝนตก ตอนไปเก็บมันท่าอยู่แต่ว่าลืมกดวิดีโอ ได้บ่ได้คลิปพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าค่อยเบิ่งตอนเก็บเนาะจ้ะ นี่เบิ่งตอนตัดไปก่อน เออ งามมาก งามอย่างไทย ทั้งห่อนพี่น้องเอ้ยเหงื่อหน่อยปกปกมันเอาเห็ด จากเห็ดยังจะออกแน่ละ วันนี้ไม่มีผู้ช่วย ผู้ช่วยไปโรงเรียน ดอกงามนะพี่น้องสะออนดอกเห็ด ฝนตกเมื่อคืนนี่จะตกบ่แห้งหรอก ผมยังเติมแต่น้ำมันรถหาเก็บเห็ด มักคัก โอ้ยดอกนี้งามเนาะ ตุมุ ตุมุตุมิ ตะมุตะมิ ขากล่องก็จักจังใดดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่คนว่าไปผู้เดียวพยานติพี่น้อง ก็ไปหม่องมัน ว่าเป็นตาย้านไปเนาะ คนอื่นเขาก็หากินคือกันล่ะพี่น้อง ถ้าจะถามหมู่ก็บ่ได้เก็บเห็ด แต่เห็ดอันนี้กล้าไปผู้เดียวอยู่จ้ะ แต่เห็ดป่าใหญ่จังบ่กล้าไปเพราะว่า มันต้องเข้าในป่านะย่านอันนี้เก็บน้ำขางทางก็ได้นี่ ที่จริงนี่ถ้าไปอีกก็ได้อีกอยู่แต่ว่าใกล้เวลาหับนักเรียนละ ก็เลยฟ้าวกลับมา เดี๋ยวบ่ทันเวลา ตัดขาฟินๆไปเลย เอา บ่ได้เดี๋ยวเบิ่งกล่องนะพี่น้องเลย ฟ้าก็มาลือถือเท่ามาคือคือรอให้คนย่าน อุ้ยดอกนี้มันจะสดแซ่บแท้นี่ บาดดอกมือนี้มีแต่งามๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ขนาดไปช่วง สิบเอ็ดโมงเลยจ้ะนี่ นึกว่าเสียงมาหน่อยออกข้างนอก คนเขาเจ้าก็ไปหาหลายอยู่พี่น้องตามให้หน้า เพิ่นก็ได้หลายอยู่ บ่กล้าไปหานำเพิ่น <laughs> แต่บ้านอื่นเนาะ บ่รู้จักกัน เหมือนกล้อง เฮ้ยเบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกนี่เป็นตะแกรงหวานจ่วยๆเนาะเฮ้ย พุ่นน่ะตะแกรงหวานคัก สีก็สวย โอ้ยสีม่วงงามคัก ข้างล่างนี่ตัดขาแล้วพี่น้อง ข้างบนนี่ฟ้าวแห้ง เก้านาทีแล้ว คลิปนี้อาจจะยาวนะพี่น้อง มันก็เก็บบ่ออก โอ้ย ดอกหนา ซุ่มเน่าก็เน่า โอ้ย เกิดแต่เมื่อวาน เน่าตรงว่าหลาย แต่เสียดายเป็นจุ่มอยู่ สวยมาก คุ้มกับการมนน้ำดีนะ ดอกงามๆอยู่เพิ่งจะเกิดดอกว่านี่ เกิดเมื่อวาน มื้อนี้บาน อืม อันนี้ตัดแล้ว ตัดแล้วก็มีพี่น้อง เก็บออก เก็บออก อืม ตัดแล้ว โอ้ย ดอก เมื่อวานนี่ก็ดอกงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าทอมื้อนี้ มื้อนี้งามกว่า ได้หลายอยู่เด้นี่ ปุ่นน่ะ ไปเก็บอีกนี่ก็ได้อยู่ คนเก็บเห็ดมันอ่ะ <laughs> ย่องเจ้าของ มุ้ยผู้ย่องย่องเจ้าของก็ได้ตัว โอ้ยดอกนี้สงสัยจะแก่เกิน เอาไปทำเชื้อ ทิ่มไว้ทงหน้าพี่น้อง เอาไปใส่หน้าย่ายไว้ โอ้ดอกนี้ก็เท่าเกินไหมเนี่ย มันถือน้ำฝนบ่แม่นเฒ่าดอกถือน้ำฝน ล้นถาด ล้นถาดเลย เสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ย ดอกงามเนาะ ดอกยังสวย ก็จะมีดอกบานบ้าง ปะปาย แต่รวมๆแล้วงาม เอาตีลังกาลงทั้งพีก็มี เฮ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย คันบ่ไปก็ว่ามัก มักเก็บ เก็บทุกปี ว่าแต่เฮ็ดออก นอนบ่เต็มอิ่มโลดแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำแหน่เด้อจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้า คลิปหน้าจะพาไปเก็บเห็ด คลิปนี้ดูการตัดขาไปก่อน สวยป่ะพี่น้อง สวยเลิศป่ะพี่น้อง ไปแค่ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า